ไปกันที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับ ที่นั่นครับเขามีการชี้แจงให้ความรู้เรื่องโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนนะครับที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับว่าที่ร้อยตรีทรงพลปั้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจงให้ความรู้นะครับเรื่องโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานผู้บริหารสถานศึกษาครูแนะแนวครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอตลอดจนคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับโดยผู้เข้าร่วมนะครับทั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้ศึกษาต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อนำไปชี้แจงแก่เด็กนักเรียนและก็ผู้ปกครองครับให้ทราบถึงประโยชน์ของการสมัครเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพนะครับเพื่อที่จะได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ ซึ่งก็จะทำให้มีอาชีพมีรายได้ได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นครับสามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งในที่ประชุมก็ได้มีการบรรยายในเรื่องของอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาโดยทีมวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีอีกด้วยครับ